อืม
อืมกินอะไรคะกินอะไรคะ
กินกิน
ลูกชิ้นอร่อยไหมคะ อ่ะร้องเพลง
ชอบกินลูกชิ้น
เออ
กัน
ลำอะไร
ทำแล้ว
ลำระบำชาว
เกาะ
ไพเราะจะนะ
กับใจ
เสียง
น้ำไหล
เสียงน้ำหลัง กระเคาะ
จะไหลอย่าง
ดังอะไรคะ
ขึ้นขึ้น
เต้นด้วยสิ
อยู่ยาวกัน
ขึ้นขึ้นเหรออ๋อค่อยๆกินค่อยๆกิน ไหนยิ้มหวานๆหน่อย ยิ้มยังหายยังคะหนูหายยังหนูบอกก่อนดิ
ยัง
ยัง
อืมยังค่ะสิลูกพูดเพราะๆสิคะ ยังค่ะอุ้ย ร้องเพลงอะไรนะ
เอ้ย
อุ้ย
เอาร้องเพลงอะไรอีกคะบอกแม่สิ
มามาเกาะ
อารัมชะเกาะเอาร้องเลย ยิ้มหวาน สู้ไหม สู้ๆทำไงสู้ๆทำไง
จ่าชา
ฮะ
ชูชูลามา พี่
พี่
พี่เต้น
พี่อะไร
พี่พี่ยายายา
พี่อะไรเต้นอืมเต้นเพลงอะไรคะ
ยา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 
อ่ะอ่ะยายายาสิอ่ะ ยายายา ยีหยี อืม
หล่นนะ
ยีหยีอะไร ไปไหนคะไปไหนคะเดี๋ยวล้มไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวล้มค่ะน้องอุ่นน้องอุ่น
ถ่ายรูปดิถ่ายรูป
นี่ใครเนี่ยใครเนี่ย น้องอะไรคะ
น้องโอน
อิ่มอะไรคะเด็กหญิงอะไรคะ
เค เจอบานานันยา
นามสกุลอะไรคะ
นายา
นันทะอะไร นันทะอะไร
ตายายา
ปัญญาดิ เต้นยังไงสองนิ้ว จึงตึงตึง ตึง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 ก่อนเลย ตึงตึงก่อนเร็วค่ะอ่ากินก่อนกินกัน ตึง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  เต้นได้ปะเต้นไหวไหมพอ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 อ้า